ศีลธรรมมันก็จะดีนะเพราะฉะนั้น อาจจะไปเชื่อใครว่าเข้าวัดแล้วเป็นคน
วันนี้ ประชาชนพ่อแม่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ก็ได้มาร่วม ก่อพระเจดีย์ทราย ซึ่งโบราณกาล บรรพบุรุษหมู่บ้านโคกสลุงของเรานั้นถือว่าประเพณีตรุษนั้น เป็นวัน สุดสิ้นปีเก่า ของไทยเรา ก็จะมีการ ตักบาตรทำบุญก่อพระเจดีย์ทราย สืบสานตำนาน ดั้งเดิมกันเอาไว้ การก่อพระเจดีย์ทรายนั้น ก็มีอานิสงส์ ในการก่อพระเจดีย์ทรายถือว่า ศาสนาพุทธเรานั้น เชื่อในเรื่องของภพชาติ ในการทำบุญทำกุศล การก่อพระเจดีย์ทรายนั้นก็มีอยู่สองใน นัยยะแรกนั้นก็ ถือว่า เราเคยเข้าวัด เข้าวัดมาก็ ดินจากวัดก็ติดเท้าติดอะไรเราออกไป เป็นนัยยะแรก ก็ตอบแทนด้วยการ เอาทรายเข้าวัด ทรายที่เข้าวัดมานั้นก็สมัยโบราณเราก็ เพื่อ จะก่อสร้างอะไร ทรายนั้นก็ไปเป็นประโยชน์ในการก่อสร้าง นัยยะที่สองนั้น เป็นการสืบสานสืบทอด พระพุทธศาสนา เป็นการก่อพระเจดีย์ทราย ถวายเป็นพุทธบูชา ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเราชาวพุทธนั้นเชื่อในภพในชาติ เชื่อของการกระทำความดี ก็การก่อพระเจดีย์ทรายนี้ก็สืบสานตำนานกันมา ตั้งแต่ ครั้งพุทธกาล ชาวหมู่บ้านโคกสลุงนั้นก็ไม่ว่างไม่เว้น ถือปฏิบัติกันมาจวบ ถึงทุกวันนี้ ก็ยังรักษา อนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยเราไว้ อีกประการหนึ่งก็ คือการ สร้าง ความสมัครสมานความสามัคคี ของชุมชนในหมู่บ้าน ก็มีตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราและก็เด็กวัยรุ่น เปรียบประหนึ่งดังเม็ดทรายเล็กๆ หลายๆเม็ดมารวมกันเข้า และก็มาก่อ ให้เป็นองค์พระเจดีย์ทราย เพราะฉะนั้นการก่อพระเจดีย์ทรายนี้ก็ ทำให้เกิดความสมัครสมานความสามัคคี ในชุมชน และก็เป็นวัฒนธรรม สืบสานประเพณี ดั้งเดิมของเราเอาไว้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนา บุญ กับท่านผู้ที่ได้มาก่อพระเจดีย์ทราย ท่านปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ท่านอธิษฐาน และก็ขอให้สมดังปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ